ก็จะมีหลากหลายเหตุผลนะคะ ที่ประชาชนนั้นตัดสินใจที่จะใช้จักรยานในชีวิตประจำวันค่ะ ทั้งการลดโลกร้อนนะคะ หรือว่าต้องการประหยัดพลังงานบางคน save ค่าใช้จ่ายค่ะ แล้วก็บางคนบอกว่าตอนนี้โครงสร้างพื้นฐานของกรุงเทพนั้นก็ ดีระดับหนึ่งแล้วนะคะ ที่จะสามารถทำให้ขี่จักรยานในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ขณะที่อีกหลายคนก็บอกว่าอาจจะไม่ได้เลือกจักรยานนะคะ เป็นทางเลือกหลักค่ะ แต่ว่าถ้ามีทางจักรยานให้ประชาชนทั่วไปได้ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็เห็นด้วยนะคะ กับแนวทางแบบนี้ค่ะ ตัดสินใจใช้จักรยานในชีวิตประจำวันนะ
ก็ลดโลกร้อนด้วยครับพี่แล้วก็ออกกำลังกายด้วยครับ ปั่นบางทีก็ปั่นไปซื้อกับข้าว ปั่นไปหาน้องปั่นไปอะไรเงี้ยครับ
อยู่ในแอเรียสักประมาณกี่เมตรกี่กิโลอะหรือไกล
ก็ประมาณ2 กิโล3 กิโลครับ ก็แล้วแต่ สถานการณ์ครับ แล้วแต่สถานการณ์แต่ละวันมันก็สะดวกดีครับพี่
ก็
รถติดอย่างเงี้ย เราก็สามารถไปได้
ไปบนถนนเลยหรือว่า
ไม่ใช่ครับ ก็คือล้อไปเรื่อย
ล้อบนถนนนะ
ใช่ครับถึงมันจะช้าช้าช้าหน่อยแต่มันก็ ถึงก็ปลอดภัยครับ
ถ้าจะต้องให้คนในกรุงเทพมาขี่จักรยานในชีวิตประจำวันแบบที่ ต้องปรับอะไรกันอีกเยอะไหมคะ
ถ้าตอบโจทย์ถ้าบนถนนเนี่ยคือยังเสี่ยงอยู่ เพราะว่ารถก็ยังเบียดอยู่ ยังไม่กล้าลงถนน ถ้าขี่ทางบนถนนได้ คือจะดีจากเส้นสีในย่านเรา แต่ว่ารถมันก็ยังเบียดอยู่ดีอ่ะเป็นหลักจะขี่บนฟุตบาทมากกว่าฟุตบาทบางทีก็ต้องหลบคน บางทีก็มีคนว่านะทำไมไม่ขี่บนถนน <laughs> เพราะว่ามันอันตราย
แล้วพอเราลงถนน
บนถนนรถแล้วก็เบียด
เราก็จะโดนว่าอีก
มา ใช่คือแบบบางทีขี่มายิ่ง ถ้าเป็นรถเมล์อย่างเงี้ยมันคันมันใหญ่อ่ะแล้วเรามันคันมันเล็กอ่ะมันน่ากลัว
เหมือนเราเป็นคนกลางเลยนะคะ
<laughs> เราเป็นคนกลางระหว่างคนเดินถนนกับรถของรถใหญ่อย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้เคยใช้รถยนต์ส่วนตัวไหมคะ
รถยนต์ส่วนตัวไม่ค่อยใช้ค่ะ มันสะดวกเพราะมันมี BTS มันมี BTS มันสะดวกเพราะแล้วถ้าเราแบบไปแบบทางเดียวยาวๆอย่างเงี้ยมันง่ายแต่ถ้าแบบคือมันมาเจอระบบขนส่งแล้วก็ไปในระยะทางที่แบบว่า3 โล 5 โลอย่างเงี้ยมันยังสะดวกอยู่